นี่จากการทำ Big Cleaning วันนี้เอาขยะในฟาร์ม มาทำเป็นปุ๋ยโดยนักศึกษาฝึกงาน ได้เรียนรู้เรื่องการกำจัดขยะกำจัดมลภาวะ ตลอดชีวิตได้ปุ๋ยใช้ตลอดชีวิตจากวิชาของหมอเล็กนะครับเดี๋ยววันนี้หมอเล็กมาร่วมสาธิตด้วย นะครับ
ครับสวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมกำจัดขยะตลอดชีวิต มีปุ๋ยใช้ตลอดชีวิต หรือว่า Zero Waste คือขยะต้องเป็นศูนย์ในครัวเรือน ในหลักสูตรของเกษตรธรรมชาติ หลังจากที่เราทำหัวใจสำคัญ 3 ข้อเสร็จหมดปุ๊บนะครับ เราเอาหัวใจสำคัญนั้นมาทำเป็นหัวเชื้อราขาว ซึ่งปรากฏอยู่ในหน้า 14 ของตำรานะครับ เรียกว่าหัวเชื้อราขาว หัวเชื้อราขาวตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่ในการกำจัดมลภาวะ เราจะไปทำปุ๋ยก็ได้กำจัดกลิ่นก็ได้กำจัดมลภาวะพวกแมลงพวกมดมอดอะไรนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ หัวเชื้อราขาวมีประโยชน์มากกับชีวิตครอบครัวของพี่น้องเกษตรกร ก็คือในเรื่องของการกำจัดขยะตลอดชีวิต มีปุ๋ยใช้ตลอดชีวิต ถ้าเราทำในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราทำในลักษณะนี้เนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยนะครับก็จะประมาณ 25 เซนติเมตรหาขยะที่อยู่ในครัวเรือนของพวกเราไม่ว่าจะเป็นขยะเปียกขยะแห้งนะครับ ที่มันย่อยสลายได้นะครับ เรามาใส่ไว้แล้วอัดให้แน่นนะครับ อัดให้แน่นด้วย2เกลอนะครับ ใช้ อัดให้แน่นประมาณ 25 เซนติเมตรแล้วโรยหัวเชื้อราขาวลงไป 4 กำมือนะครับ แล้วน้ำหมัก 1 ชุด น้ำหมัก 1 ชุดก็คือ น้ำหมักจุลินทรีย์ 7 ชนิด ชนิดละ 2 ช้อน น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อน ต่อน้ำ 10 ลิตร 1 ชุดนะครับ แล้วราดลง แล้วถ้ามีขยะอีกก็อัดลงไปอีกครับ 25 เซนติเมตรก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหัวเชื้อราขาวอีก 4 กรัม แล้วก็น้ำหมักอีก 1 ชุด ราดลงไป ราดลงไป ราดลงไปจนเต็มนะครับ อาจจะไม่ได้วันเดียวเต็ม อาจจะได้หลายวันเต็มก็ได้ เดี๋ยวน้องหนูสาธิตการอัด ขยะเลยครับ ยังมีอีกไหมอัดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยเราก็ยัดจนเต็มนะครับ ได้ทุกวันก็ยัดเข้าไปทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ วันละ 25 เซน 25 เซนนะครับ 25 เซนติเมตร ประมาณ 12 ถึง 13 วันนะครับ 12 ถึง 13 วัน เราก็มาเปิดตรงนี้ครับ เดี๋ยว เอากล้องมาซูมตรงนี้ครับ เราก็ทำท่อนะครับ เอาท่อตรงนี้วางไว้บนพื้นดินเนี่ยนะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ ลูกหมูนะครับ ตัดให้มันเหมือนกับเตาถ่านนะครับ ให้พลั่วเข้าได้นะครับ แล้วก็ปิดไว้อย่างนี้ พอ 12 วันพอได้ 12 วัน ชั้นล่างสุดได้ 12 วันเนี่ยนะครับ ก็เปิดออกแล้วก็ใช้พลั่วแทง เราก็จะได้ปุ๋ย 1 กระสอบ 1 กระสอบนะครับ เพราะนั้นเรียกว่ากำจัดขยะตลอดชีวิต พอเราลื้อข้างล่าง 1 กระสอบปุ๊บนะครับ ข้างบนก็จะยุบลงก็เอามาเติมต่อนะครับ เติมทำแบบนี้พอข้างล่างได้ 12 วัน ก็ดึงออกมาเป็นปุ๋ยนะครับ ข้างบนก็ยุบลงไปแล้วเราก็ เพิ่มต่อเขาเรียกว่ากิจกรรมกำจัดขยะตลอดชีวิต มีปุ๋ยใช้ตลอดชีวิตในเกษตรธรรมชาติครับ เดี๋ยวลองดูเอา
ขอบคุณครับ
IMO 2โรย4กำมือ นะครับ เอา IMO 2 โรยลงไป4กำมือหลังจากที่อัดแน่นนะครับ
เหยี ยบก่อน
IMO 2แน่นแล้วแน่นแล้วไม่ต้องละ
อัดไอ้นี่ก่อน เออได้
เอา IMO 2ใครจะแน่นกว่าโอมอีกเนี่ย IMO 2โรย4กำมือนะครับเยอะๆเลยเยอะๆเลยนะครับไม่ต้องขี้เหนียวนี่เราทำเองได้ประหยัดต้นทุนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับเกษตรกรถ้าอยากได้พวกนี้นะครับก็ต้องมีหัวใจสำคัญ3ข้อของเกษตรธรรมชาติก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์7ชนิด เชื้อราขาวแล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์ป้องกันกำจัดศัตรูพืชศัตรูสัตว์นะครับซึ่งต้องทำทุกอย่างให้ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้ง3ข้อเอาอีกก็ได้ไอโม2เลย กำมือเราเล็กมันเล็กเกินนะครับแล้ว ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์7ชนิด นะครับเมื่อเราโรยไอโม2ปุ๊บเนี่ยครับเราก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์7ชนิดชนิด2ช้อนน้ำตาลทรายแดง2ช้อนต่อน้ำ10ลิตร1ชุดนะครับราดลงไปแล้วก็ปิดกับภาชนะพลาสติกสีดำนะครับ ปิดแล้วก็มัดไว้ให้แน่นนะครับกลาง อยู่กลางหาวได้เลยนะครับไม่ต้องมีหลังคาก็ได้นี่อยู่ตรงไหนก็ได้ถ้าพี่น้องเกษตรกรมีขยะเยอะนะครับก็แนะนำว่าจะทำเป็นชั้นอย่างนี้ก็ได้หรือถ้าพี่น้องเกษตรกรมีขยะไม่เยอะนะครับก็เอาท่อวางจัดให้สวยงามก็ได้ครับทำเป็นสวยงามทำให้ดูเป็นสวยงามก็ได้เราก็จะมีปุ๋ยใช้โดยเราไม่ต้องเจาะข้างล่างเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยครับเราใช้พลั่วแทงไปใช้ประโยชน์ได้เลยเรื่องของปุ๋ยนะครับอันนี้ก็คือกำจัดขยะตลอดชีวิตมีปุ๋ยใช้ตลอดชีวิตครับ